ตอนนี้ผมอยู่ตลาดวอนภานะครับ คนเยอะมากสิ่งที่ผมเห็นตอนนี้ก่อนดีกว่าคือคำว่าตลาดนัดอะแต่ดูอาหารดิอย่างเช่นร้านนี้เลยดีกว่าสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งสปาเกตตี้ผัดสดด้วยทำเดี๋ยวนี้เลยด้วยสปาเกตตี้ซอสขาวคาโบนาร่า ตลาดนัดน่ะมีหมดเลย อันนี้เป็นพาสต้าซอสปู50 บาท จริงไหมเนี่ย จะหาคาโบนาร่า50 บาทได้ที่ไหนเนี่ยที่นี่เลยนะครับตลาดวอนภานะครับนี่ เดี๋ยวนี้ผมซื้อฝากลูกชายก่อนดีกว่าลูกชายชอบอันนี้2 กล่องนะเจ๊ ซอยนี้เป็นของสดปลาสดหูตาใส่ปิ้งเลยปลาทูบ้านกิโลละ140ดูลูกตาดิโอ้สดปิ้งเลยแหละ ปลากุแลใช่ไหม ปลากุแลเนี่ยที่บอกว่าที่มันมีที่บางแสนเนี่ย นี่ต้องปลากุแลแล่เลยเนี่ยผมชอบมากเลยส่วนใหญ่จะหากินได้ที่บางแสนเนี่ยแหละเอามาพล่านะโห อร่อยมาก ไก่ต้มน้ำปลา แกต้มวันหนึ่งเฮียแกต้มประมาณ40 ตัว
ครับผม
แล้วก็มีโครงไก่ถ้าเป็นโครงไก่นะเฮียแกจะต้มประมาณ70 ตัว
จะเป็นครึ่งตัว
อันนี้ครึ่งตัว
70 บาทครับ
70 บาท
ใช่ครับ
มีหลายราคานะครับ
ครับผม
หอยจ้อปู
ทำเองครับอยู่หาดวอนนี่เองครับหอยที่หาดวอนแท้ๆครับ
แล้วนี่ปลาอะไรคุณ
ซื้อจากเรือมาปลากุแลครับ
ปลากุแลเหรอ
ปลากุแลเค็มครับลองชิมได้ครับอร่อยครับแล้วก็มาใส่เกลือแล้วก็ตากแล้วก็ตัดหัวแล้วก็ทอด
นี่คือปลากุแลปลากุแลตากแห้ง มหารวยก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับ เห็นพี่แกแบบ เดินมาสะดุดตาพี่แกไหว้ลูกค้าทุกคนเลย นี่ก๋วยจั๊บ40 บาทเรามาชิมกัน อร่อยจริง รสชาติมันเกินคำว่า ตลาดนัดทั้งรสชาติทั้งปริมาณนะผมว่าพี่แกให้เต็มที่เลย ผมเห็นพี่ไหว้ลูกค้าทุกคนเลย
ผมว่าเวลาผมไปซื้ออะถ้าผมเห็นแบบผมเห็นเขาว่ายกมือไหว้เขานี้ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกดี
ครับครับ ครับ ครับ
ผมแล้วแบบมีจิตใจที่จำเขาได้จำในลักษณะที่เขาขายได้
ครับ ครับครับครับ
ก็จะติดใจเขาก็จะมากลับมาซื้ออีก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็การคุยการพูดกันจา
ครับ
เราต้องให้แบบฉะฉานแล้วก็ต้องทำให้มันสะอาดสะอ้าน
จริงพี่จริงพี่จริงพี่
ทุกอย่างครับ
ตลาดนัดเล็กๆเลยนะครับแต่ว่าเขาทำขนมทำใหม่สดทำตรงนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยร้อนๆเลย สี่อย่างนี่คืออะไรผมเรียกไม่ถูก
อันนั้นจะมีโกอ่อนรสใบเตยกับนมแมวจ้ะเป็นไส้ถั่วเหลืองเหมือนกันจ้ะ
ครับ
อันนี้ลูกเต๋าเป็นไส้ถั่วเหลือง อันนี้เหม่งทึ้งเป็นแบบนิ่มอะค่ะ
อ๋อ เฮ้ยผมว่าลูกชิ้นปลาเจ้านี้ก็น่ากินนะขายยังไงอะพี่เอาถุงนึง
5 ลูก20 บาทค่ะ
เอา20 บาทลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับ น่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้เราเคี่ยวเองปะ นี่ดูน้ำจิ้มเจ๊แกเคี่ยวเองนะ ผักแกก็ทำดูสะอาดนะป่ะ ร้านเจ๊อ้วนนะ เจ๊อ้วนลูกชิ้นปลาระเบิดโคตรอร่อย หมูปิ้งเจ้านี้ก็ไม่ธรรมดานะครับเห็นอย่างนี้นะครับอันนี้รสอะไรครับพี่
แกงเขียวหวานค่ะ
รสแกงเขียวหวาน อันนี้พี่
ดั้งเดิมค่ะ
อันนี้รสดั้งเดิมนี่ก็
อันนี้ผัดกะเพราค่ะ
อ๋อรสผัดกะเพรา ราคาเท่าไหร่ครับ
7 บาทค่ะ3 ไม้ 20 ค่ะ
ไม้ละ 7 บาท ทุกรสเลย
ใช่ค่ะ
ครับพี่คิดยังไงได้ไงอ่ะ
ก็พอดี
ทำอย่างเงี้ย
น้องสาวเป็นคนคิดก่อน แล้วก็มาดัดแปลงเป็นตัวนี้
เป็นรสชาติ
ตอนแรกจะเป็นตัวนี้ก่อนค่ะ
ครับครับครับ
เราก็เลยยอดมันไม่ขึ้น ยอดมันน้อย เราก็เลยเพิ่มยอดโดยการปรุงรสอื่นเพิ่มขึ้นมา
โอเค หมูปิ้งบ้านๆเนี่ยเป็นของบ้านๆมีขายกัน แทบจะทุกปากซอยเลยอะแต่ว่ามันอยู่ที่ไอเดียของแต่ละคนว่า จะทำออกมาได้ดัดแปลงออกมาได้ เป็นยังไงอย่างเงี้ย ขายเนื้อวัวร้านเนี้ย ผมว่าก็เท่นะขายเนื้อวัวสดแล้วก็ต้มอยู่ข้างๆร้านเลย ใครอยากจะมาตลาดวอนนภาเนี่ยมาได้เฉพาะวันจันทร์กับวันศุกร์นะครับก็มาเที่ยวกันได้เลยใครมาบางแสนก็ลองแวะเดินมาเที่ยวเล่นมาหาอะไรกินได้เลย